โอเคทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Fishing Simulator เราจะมาจำลองการตกปลาล่าสัตว์ประหลาดกัน มา ลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ นี่ Void Storm Fishing Simulator เปิดมา เปิดมายืนคู่กับสาวเก้าผมสีชมพู หวัดดี ทำไมมีหนูเกาะอยู่ที่หัวไหล่ด้วย แล้วตัวนั้นอะไรเนี่ยทำไม มีมีเครื่องบินอยู่ด้วยอะไรเนี่ย แล้วภาพมันตัดคืออะไร Remember to upgrade your rod in Fin Supply Store ก็คืออัปเกรดไอ้พวกเบ็ดตกปลาอุปกรณ์ตกปลานั่นเอง โอเคเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เล่นและให้เสียงภาษาไทยโดย leetonghere นี่มาแล้วครับ เริ่มเกมเลยดีกว่า ใครอยากเล่นตามเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ เล่นตามกันได้เลย เดี๋ยวโคดี้ Welcome to Port Jackson นี่คือท่าเรือแจ็คสันนั่นเอง คุณมาที่นี่เพื่อจะเป็น นักตกปลามือฉมัง โอเค คุณควรจะ พูดคุยกับ ปู่ของฉัน มิสเตอร์ลอตนี่ ตอนนี้เขาเกษียณแล้ว แล้วก็เขาเป็น professional เรื่องของการตกปลา ในวันที่เรายังเด็ก โอเค นี่ภาษาอังกฤษแปลไทยล้วนๆโอ้โห เขาจะอะไรเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้าน โอเค ตอนนี้เราต้องไปคุยกับ กับปู่ของโคดี้นะครับ มา ฉันจะไปหาเขาโอเค ไว้เจอกันไปบ้านก่อนเลยดีกว่า ไหนบ้านโคดี้ อ้าวบ้านลอตนี่เหรอ อ๋อโอเค ปู่แยกบ้านนั่นเอง ปู่แก่แล้วแยกบ้าน Daily Reward โอเค รับมาร้อยเหรียญซะ นี่ บ้านคุณปู่ลอตนี่ กด E เปิดซะ ไหนคุณปู่อยู่ไหนหน้าตาเป็นยังไงซิ โอ้โห แก่งักเชียวหวัดดีคุณปู่ลอตนี่ โอเค อ่ะคุยคุณปู่แป๊บหนึ่งนะฮะ ฉันคือรอตนี่ แล้วก็คนทั่วไปเรียกฉันว่ารอต ฉันเดาว่า คุณเพิ่งจะมาตกปลาที่นี่เป็นครั้งแรก อะไรประมาณนี้ อ่าโอเค เป็นคำแนะนำนะครับ ยาวๆไปก่อน อะไรเนี่ย ได้รับ wooden rod นะครับ ก็คือเบ็ดไม้นั่นเอง อ่ะ อ่า นี่คือเบ็ดอันแรกมันจะช่วยให้คุณสามารถตกปลาได้เป็นพันเลยทีเดียวโหขนาดนั้นเลยเหรอ ต่อไปเป็นอะไร ไหนดูซิ ไหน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  โอเค ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คุณต้องตกปลาให้ได้สามตัวก่อน โอเค อย่างแรก แล้วกลับมาหาฉันอีกทีหนึ่ง โอเค ต้องไปตกปลาให้ได้สามตัว แล้วจะไปตกที่ไหนแล้วเนี่ย นี่หมู่บ้านอะไร นี่มันเจ้าหมูน้ำนี่ หมูน้ำมาเต้นอะไรตรงนี้ เดี๋ยวแล้วเราจะไปตกปลาตรงไหน นั่นมันทะเล หาทำเลดีๆก่อน ฟึบตรงนี้ได้ไหม โอเค กดตรงนี้แล้วกัน เวียงไว้ ฟึบ แค่นี้เลยเหรอ แล้วไง ไม่มี คุณต้องเหวี่ยงเบ็ดลงน้ำเท่านั้น เริ่มมีฟองแล้วคลิกหมุน โอเค นี่คือคำแนะนำนะครับ เอาเหวี่ยงเบ็ดลงน้ำฟับ นั่น เดี๋ยวพอเริ่มมีฟองแล้วค่อยหมุน อ่า นี่นี่นี่หมุน หมุน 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 อ่า อ๋อ ปลาหนี โอเค เข้าใจละ คือถ้าจะหมุนต้องห้ามให้มันอยู่ในเกจสีแดง อ่ะ ขอใหม่อีกทีหนึ่ง ฟึบ รอให้ฟองปรากฏขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว อ่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาใหม่ ปลาหนีไปได้อีกแล้ว ห่วยจริงฝีมือ ห่วยแตกมากตอนนี้ เขาบอกรอให้ฟองปรากฏขึ้นมา นี่ไง อ๋อ ต้องกดย้ำๆงี้ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ อ่ะ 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 อย่างนี้ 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 ต้องอย่างนี้ ปึ๊บ โอเค เข้าใจ เข้าใจ อ่า โอเค โอเค อ๋อ โอเค เข้าใจ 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ขออีกที แก้มืออีกที โอ้ เล่นยากกว่านะเนี่ย ทำได้ดี อ๋อ ต้องค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ ค่อยๆ มันจะเล่น มันจะเล่นยากเหมือนกันนะ อ๋อ มันต้องคลิกรัวๆ โอเค เข้าใจ อ่า ถ้าไม่คลิก โอ๊ย พลาดอีกแล้ว ปลาหลุด ขออีกที คลิกรัวไปก็ไม่ได้ ตัวแรกจะได้ไหมเนี่ยเรา ฟึบ รอมีฟองแป๊บนึงก่อน อ่า โอเค แล้วคลิกให้มันอยู่ในเกจสีเขียวนะครับ อ่า เดี๋ยวดูซิปลาตัวแรกของเราจะเป็นอะไร มาเลยดีกว่าเด็กๆ โอเค ตอนนี้เริ่ม เริ่มง่ายขึ้น โอเค ได้แล้ว ปลาอะไรวะเนี่ย Learner อะไรอะ โอเค นี่คือการเรียนรู้นะครับ โอเค เราได้ปลาอะไรไหนดูซิ ปลาผีเสื้อนก นกกระจิบ อะไรวะเนี่ย เอามาอีกทีนึง ฟึบ อ่าครับ เวียงลงน้ำ แล้วก็ไหนมาดูซิ เราจะได้ปลาอะไร โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งดิ้งดองให้ด้วย สำหรับ YouTube Awake รวมไปถึง Facebook Page Awake Game เหมือนเดิมเลย ปลาอะไรเนี่ย ปลาผีเสื้อนกกระจิบ อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรดีกว่านี้ใช่ไหมขอตัวแบบแลๆหน่อยได้ไหม ทำได้ดี มีฟองแล้วก็ค่อยๆค่อยๆสาวคันเบ็ดมานะครับ ในน้ำมีแต่ปลานี่เลยเนี่ยอย่างกับนีโม่ มา มาได้อะไรอุ้ยได้ปลาใหม่ปลาแล้วเนี่ย ดูสิ ปลาเทรานะฮะโอเค เฮ้ยแจ๋วโอเค แล้วไงต่อตอนนี้ ได้สามตัวแล้ว กลับไปหาลุงเนี่ย ลุงอยู่ไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค กลับไปหาผู้เฒ่าก่อนผู้เฒ่าเต่า โอเค เรียบร้อย ปู่ลอตนี่หวัดดีครับปู่ โอเค นี่ คุณสามารถตกปลาได้แล้วตอนนี้ แล้วก็เอาไปขายได้ไปขายที่ไหนแคสเตอร์ ไปขายที่พ่อค้าที่ชื่อว่าแคสเตอร์นะครับ โอเค ประมาณนี้ กลับมาได้ทุกเวลาที่คุณต้องการโอเคเอาปลาไปขายก่อน ไหนดูซิ พ่อค้าที่ชื่อแคสเตอร์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้โอเคเจอละสวัสดีพ่อค้า สวัสดีคุณแคสเตอร์ โอเคอาห้อย I'm แคสเตอร์ทำไมต้องอาห้อยวะเดี๋ยวนะตอนแรกอยู่ดีก็อาห้อย โอเค แน่นอนต้องการจะขายอยู่แล้วขายทั้งหมดนี่ได้มาสิบเอ็ดเหรียญอันนี้ได้ยี่สิบสองเหรียญเฮ้ย อันนี้ได้สามสิบสามเหรียญแล้วโอเคขายหมดตูดขอบคุณกลับมาอีกครั้ง ไปตกปลาต่อดีกว่าทุกคน ตอนนี้เรามีเบ็ดกระจอกเราอยู่เดี๋ยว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 เก็บเบ็ดก่อนจะวิ่งไปถือเบ็ดไปทำไมล่ะอ่าตรงนี้ดีกว่าเปลี่ยนทำเล นี่ตรงนี้น่าสนใจ ดูซิจะได้ปลาอะไรบ้าง เดี๋ยวไม่ใช่มีไอ้หลามโผล่มานะทุกคน ฟึบ ขออีกทีนี่ตอนนี้ ตอนนี้เรียกว่าคล่องตัวขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไร รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่ อุ้ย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 เดี๋ยวนะ อ๋อรู้สึกว่ามันต้องไม่เหมือนเดิมแน่ๆไขมาขี่เรื่องนั้น อ้าวปลาเทราเหมือนเดิมนี่หว่า ใช่ไหมปลาเทราโอเค เรามีสล็อตทั้งหมดหกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตกได้หกตัวนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตกได้หกตัวแล้วไปขายขายทีละหกตัว มามาขับเรืออะไรแถวนี้เดี๋ยวปลาหนีหมด เดี๋ยวปลามันตื่นหมดอึ๊บอึ๊บได้อะไร level up สุดยอดได้อะไรเนี่ย ได้ปลาอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะคือปลาอะไรทูน่าครีบน้ำเงินโอ้โหสุดยอดเป็นไงล่ะอันนี้น่าจะ rare นะ นี่ตัวแรกของเราทูน่า เป็นทูน่าครีบน้ำเงินตัวแรกของเราเอ้าเวงทีหนึ่งฟ้าบเขาให้ อ่ามีฟองขึ้นอุ้ยอุ้ยโอ้โห อ่าใครตกปลาใครชอบตกปลานะครับน่าสนใจ เกมนี้ ต้องคลิกให้เป็นจังหวะนะครับ อย่าให้มันถึงแดงเด็ดขาดถ้าถึงแดงก็คือขาดเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยปลากระเบนสติงเล มาแล้วครับสุดยอดไปเลยขออีกทีรู้สึกว่าตอนนี้ปลาไม่ซ้ำเลย เฮ้ยแถวนี้ทำเลดีใช้ได้ มา เดี๋ยวเราจะตกหกตัวแล้วไปขายนะครับ โอเคนี่คือภารกิจเป้าหมายของเราในคลิปนี้ มา ขอปลาจำๆปลาวาฬมีไหม อะไรอีกเนี่ยทูน่าครีบน้ำเงินครับ bluefin tuna เรียกว่าเป็น rare เลยเดียวเขาบอกว่าเป็นระดับ rare เลยนะฮะโอเคมันจะมีแบบ legendary ไหม ตำนานอะมีไหม มา เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สงสัยเดี๋ยวเราจะได้ขับเรือนะครับทุกคนตอนนี้เรายืนตกอยู่ที่ชายฝั่งได้เท่านั้นจน ไม่มีตังค์ซื้อเรือ โอเค ได้อะไรอีก bluefin อีกแล้วโอเคไหนลองเอาไปขายสิตอนนี้มีตังค์อยู่ร้อยหกสิบหกเอาเก็บเบ็ดก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ไปขายก่อนแป๊บหนึ่ง ชื่อตาอะไรไม่รู้เมื่อกี้ พ่อค้า คุณพ่อค้าอยู่ไหน ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่เดี๋ยวนะ แล้วตรงนั้นคืออะไรเดี๋ยวก่อน เขาบอกให้เราไปตรงนี้ก่อนหรือเปล่า ไปคุยกับผู้เฒ่าเต่าก่อน นี่ คุณปู่ คุณปู่ลอตนี่มีอะไรป่ะครับ อ๋อโอเค อะไรเนี่ยคืออะไร The main place you should keeping seller eye out for fin supply โอเค ขอเป็นการแนะนำนะครับ โอเค อ่า เขาจะขายอุปกรณ์ให้คุณถ้าคุณจะต้องการผจญภัย โอเค Deckard boat นะครับคุณสามารถซื้อเรือของคุณเองได้ที่นู่นโอเค แล้วก็มีอุปกรณ์สำคัญมากมายโอเคไป มีอควาเรียมด้วย อ่ะ โชคดีไปแล้วครับตอนนี้ กด E เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันให้เราตรงไปไหนก็ไม่รู้นี่คือร้านค้านะครับนี่ไง ร้านของฟิน ฟินหรือยัง ไหนดูสินี่คือร้านของฟินหวัดดีคุณฟิน เฮ้ย ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอกันมาก่อนนะโอเค ฉันเป็นเจ้าของร้านชื่อฟิน เอ่อฉันสามารถที่จะอัปเกรดเบ็ด spear ก็คือเหมือนฉมวกนะครับ เหมือนหอกนะครับ backpack ก็คือ เอ่อกระเป๋าเป้ แล้วก็ item อื่นๆ เพื่อจะให้คุณเดินทางได้ดีขึ้นผจญภัยได้ดีขึ้นแหมตกปลาไปผจญภัยด้วย โอเค ประมาณนี้ อ่ะเอาอะไรมาเนี่ย ให้อะไรมาด้วย ยินดีคุณต้องการซื้ออะไร เอ่อ เดี๋ยวลองลองดูก่อนว่า ถ้าเกิดมีซื้ออ่าอันนี้จะมี hook speed นะครับ ร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับ reeling speed ก็คือเป็นเป็นรอกนะฮะ แล้วก็ strength ความแข็งแกร่งนะครับ ร้อยสิบเก้า หมดเลย ยังไม่ซื้อดีกว่า เดี๋ยวนะมีหอกด้วย โอเค นี่ หอกเอาไว้แทงปลากระเป๋านี่ มีตั้งแต่ถุงผ้ารักโลกร้อนนะฮะ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีหีบสมบัติด้วย บาบอดมี item พิเศษไหนดูซิ อะไรคบเพลิง เข็มทิศ แล้วก็วิทยุติดตามตัว ยังไม่ซื้อ เดี๋ยวก่อน ขอไปขายของก่อน ไหน นี่ หวัดดีพ่อค้า วันนี้เรามีปลามาขาย โอเคหวัดดีเฮ้ยมีเต่าด้วย เฮ้คุณมีค่าหรือเปล่าแน่นอน ค่าอะไรล่ะจ๊ะ ขายทั้งหมด นี่ดูปลาเท้านะครับ ปลาเท้าเนี่ยขายได้สิบเอ็ดเหรียญ โอเค ทูน่าคีบน้ำเงินเนี่ย ขายได้ตัวละยี่สิบเหรียญนะครับ สามตัวก็หกสิบเหรียญ โอเค ทั้งหมด กระเบนนี่ ปลากระเบนนี่ เรียกว่าเป็น epic เลยนะครับ เป็นปลา epic เนี่ยขายได้ตัวละร้อยยี่สิบสองเหรียญ ขายสิครับ ขายกินให้หมดตอนนี้ อาชีพนักตกปลา ต้องขายปลา ออกล่าปลาทุกวัน เอาปลามาขาย โอเค เอาวนว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าทุกคน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ เราจะมาไล่ล่าปลาในตำนานกันว่าจะเจอตัวแปลกๆหรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งดิ้งดองให้กับ YouTube Awake ด้วย แล้วก็ Facebook Page Awake Game นะครับ ก็ไปติดตามมันได้รวมถึง YouTube เอ้ย ไม่ใช่ YouTube สิบ้า TikTok นั่นเองนะฮะ เราจะตัดคลิปเป็นไฮไลท์มาให้ทุกคนได้ดูด้วยสำหรับ map ต่างๆ ส่วนใครที่ชอบแปะลิงก์ map ให้แน่นอน แล้วก็ใครอยากจะเป็นเพื่อนกันพูดคุยคอมเมนต์ แล้วก็ add เพื่อนกันได้ ตามอัธยาศัยคลิปนี้ไปก่อนดีกว่า คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ